คุณรู้ไหมว่ามีมิวเซียมศิลปะที่ซ่อนเร้นอยู่ใจกลางสวีเดน ซึ่งเก็บซ่อนผลงานศิลปะที่มีมูลค่าจากศิลปินชื่อดังระดับโลกอยู่มากมาย แต่ที่น่าประหลาดใจคือมิวเซียมนี้เคยเป็นบ้านของนายธนาคารที่มีชีวิตเต็มไปด้วยความลึกลับและความโม้ของศิลปะ ซึ่งเปิดให้สาธารณชนได้เยี่ยมชมในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของ Thiel Gallery Stockholm ที่คุณคงไม่อยากพลาด ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 6 นาฬิกานักท่องเที่ยวที่มาเยือนสตอกโฮล์มอยู่หลายวัน และต้องการสำรวจงานศิลปะนอกเหนือจาก Royal Academy of Fine Art จะพบกับ Thiel Gallery ที่เป็นมิวเซียมศิลปะที่สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งอยู่ที่ Blockhusudden ใน Djurgarden มิวเซียมนี้เก็บรวบรวมงานศิลปะปลายคริสตวรรษที่ 19 ถึงต้นคริสตวรรษที่ 20 ซึ่งถูกออกแบบโดย Ferdinand Boberg สถาปนิกชื่อดังของสวีเดนในสมัยนั้น อาคารนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านของ Ernest Thiel นายธนาคารและนักสะสมงานศิลปะที่ มีชื่อเสียงภายในอาคารประกอบด้วย2ชั้น โดยชั้นบนที่มีหลังคาเป็นกระจกให้แสงส่องได้ตลอด มี2ห้องไว้จัดแสดงผลงานของ Edvard Munch ศิลปินชื่อดังจากนอร์เวย์ ส่วนผนังห้องอื่นๆ ก็ไว้จัดแสดงผลงานของศิลปินที่ Thiel ได้สะสมมา แต่ที่น่าสนใจคือชีวิตของ Ernest Thiel ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความมั่งคั่งและศิลปะ แต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับและความโม้เกิดในเมือง Norrkoping ปี 1859 ที่เริ่มต้นชีวิตจากการศึกษาในเยอรมนี และกลับมาประสบความสำเร็จในฐานะนายธนาคารชั้นนำหลังจากแต่งงานกับแอนนาโจโซเซอร์เขาได้รู้จักกับศิลปินและนักเขียนจำนวนมาก แต่ในปี 1896 เขาตกหลุมรักซินเยมาริแฮนเซนเพื่อนของภรรยาและตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เข้าสู่โลกศิลปะอย่างจริงจัง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาดที่เริ่มสะสมงานศิลปะอย่างจริงจังหลังจากได้รับแนะนำจากซินเยอร์เขาซื้องานจิตรกรรมชิ้นใหญ่ Morning Mood by the Sea ของบรูโน ลิลเจอร์ฟอร์สและกลายเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปินรายใหญ่ให้กับศิลปินสมาชิกสมาคมศิลปะสวีเดนเช่นยูจีนแจนเซอร์ คาร์ลาเซอร์และบรูโน ลิลเจอร์ฟอร์สรวมถึง Edvard Munch แต่เมื่อตลาดหุ้นล่มและเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งความมั่งคั่งของทีลดลงมากเขาจึงต้องขายบ้านและของสะสมให้กับรัฐบาลในปี 1926 ซึ่งทำให้ Thiel Gallery เปิดให้สาธารณชนได้รับชมจนถึงปัจจุบัน คำถามที่น่าสนใจคือเราควรมองว่าทีเป็นผู้รักศิลปะที่แท้จริงหรือเป็นเพียงนักลงทุนที่ใช้ศิลปะเพื่อเพิ่มมูลค่าชื่อเสียงของตนเองคำตอบอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดและนี่คือเรื่องที่ทำให้ Thiel Gallery มีเอกลักษณ์และน่าสนใจมากขึ้น นอกจากจะได้ชมผลงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่งดงามนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินชมสวนที่มีงานประติมากรรมของเออกัสทัสโรแดนและกุสทาไวเจลนประดับอยู่รวมถึงพักขาได้ที่คาเฟ่มอนิเคอร์เพื่อจิบกาแฟไวน์เบียร์หรือชิมเค้กและขนมปังที่อร่อยก่อนแวะซื้อของที่ระลึกน่ารักน่ารักเช่นแก้วจานใส่ขนมผ้าเช็ดปากพวงกุญแจก่อนกลับบ้านทำให้ Thiel Gallery ไม่ใช่แค่มิวเซียมศิลปะแต่เป็นประสบการณ์ที่ครบวงจรและน่าจดจำสำหรับทุกคน